สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะ วันนี้วันหยุดผัวกับพาไปกินข้าวนอกบ้านค่ะพาไปกินข้าวนอกบ้านกับสั่งสเต็กแหละค่ะสั่งหอยนางรมหอยนางรมรูปทรงแปลกๆคือคือใจหมดจ้า กินข้าวแล้วแล้วกินข้าวนอกบ้านแล้วแล้วก็สิพาขับรถกลับบ้าน กินนั่งลมชมวิวนะคะ เพิ่นกลับมาฮอดบ้านเพิ่นก็สิตัดหญ้าค่ะ ส่วนเจ้ยนี่ก็สิมาอั่นจัดตำซั่วตีนไก่จ้าพี่น้องกินสเต็กบ่แล้วเด้อจ้าพี่น้องคันอีหยังที่บ่มีปลาแดกบ่มีปลาร้านี่มันบ่แล้วคาบเขาจ้าก็เลยมาจัดตำซั่วตีนไก่ค่ะตำซั่วตีนไก่มื้อนี้ขาดบ่ได้แม่น้ำปลาร้าครูนงค่ะ อร่อยอร่อยนัวนัวใส่ตำบักฮุ่งกระแซบใส่ออมใส่แก้วกะเลิศค่ะ เป็นจังไดเป็นตาแซบบ่อยากน้ำใจบ่คันอยากน้ำใจก็ไปจัดปลาร้าครูนงมาได้เลยนะคะ มีวางขายตามร้านค้าทั่วไปค่ะ
สีน้ำปลาร้านัวนัว ว้า อืม อืม แซ่บคักแซ่บอ่ะ ถามมาเยอะว่าใช้น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไร ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ปลาร้าครูนงค่ะ สาเหตุที่ได้กินยี่ห้อนี้ เพราะสงกรานต์ปีนี้นะคะสงกรานต์ปีนี้เจจ้างรถแห่แล้วเจก็เฮ็ดโรงทาน เจเลยก็ก็เลยไปซื้อของอยู่ร้านนั้น ร้านคุณศิลป์อ่าร้านคุณศิลป์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ไปซื้อเครื่องดื่มไปซื้อนู่นนี่นั่น ก็เลยสิเฮ็ดตำบักหุ่งพร้อม ไปถามมันว่าปลาแดกยี่ห้อใดแซ่บซั่น อืม อืม เจ๊เจ้าของร้านคุณศิลป์ เพิ่นก็เลยบอกเจ๊เนี่ยค่ะ ปลาร้าครูนงนะ ท่านกินแล้วบ่แซ่บบ่เอาเงินเอามาคืนเพิ่นว่า เลิศหลังจากมื้อนั้นมา ก็กินปลาร้าครูนงจ้าพี่น้องแซ่บ มีขายตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ ใส่แกงใส่ออมใส่นู่นนี่นั่นได้หมดค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น ปลาร้าครูนงค่ะ มาแนะนำกัน ปาด มือตำเพชรโพดเด้อ โอ้โห โอ้ พ่อเจ้าของกินแซ่บได้แล้ว ก็ไปบอกเจดาเขาแกให้อ้อยใช่ชนะ ไปบอกไอ้กุ้งร้านตำบักหุ่ง ว่าเคยกินไปปลาร้าคู่ต้องหัน ผมบอกเขาจะบอกว่าไง เอาเจ๊เอาหัน กินมาตะโดนเลยได้ปลาร้าคู่น้องวสันว้าปลาแดกคู่น้องปลาร้าคู่น้องวสัน <laughs> ภูมิใจนำเหนือมากมากค่ะภูมิใจนำเหนือนะปลาร้าครูนงค่ะ อันนี้เจ๊ส่งมาจากเมืองไทย <laughs> แซ่บคักแซ่บหลาย